อพวกเรากันเองค่ะ มาเจอพวกเราตอนนี้ เอส เอ็ม เจอหนักค่ะ เจอหนักเนี่ยเนี่ยทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยค่ะเรา war room กันหลายประเทศค่ะ พลังเงียบเรามีเยอะนะคะ ต่างประเทศน่ะ พลังเงียบเรามีเยอะที่เขาช้ำใจเจ็บใจมากๆกับในการต่อสู้ที่ ทุ่มเทกันลงไปนี้เราเราได้เจออะไรบ้าง เราอยู่ต่างประเทศเราอยู่โลกประชาธิปไตยค่ะ เราอาจจะคิดไม่เหมือนคนไทยที่อยู่จำเจในประเทศไทยค่ะ ที่คิดไม่ไม่เพราะเราความมีความเป็นตัวตัวเอง มีความเป็นตัวตัวเองแล้วมีมีมีความที่รักษากฎเกณฑ์ของกฎหมายค่ะ เรารักษาค่ะเราต้องรักษา ถ้าเราอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะร่วมกันในการเป็นอยู่แบบเพื่อนบ้าน หรือการต่อสู้ การต่อสู้เราก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในหมู่ของเรา ว่าเราสร้างกฎในหมู่ของเรายังไง ก็เหมือนห้องไอ้สิ่งนี้มา มาจน <coughs> ขอโทษค่ะมาจน เรียบร้อยแล้วนะห้องไอเซมเอสเอ็มวางใจทุกอย่างอยู่ตัวทุกอย่าง นะคะ เราต้องมีกฎเกณฑ์ เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์อยู่ในโลกที่ประชาธิปไตยเขาจะไม่เดินออกไปด่ากันค่ะ อาจจะเดินเข้าไปด่าเอ้าคุณทำไมทำแบบนี้ ใช่ไหมฮะเท่านั้นถ้าเขาขอโทษก็โอเคจบกันไปแต่ถ้าไม่ขอโทษเขาไม่ด่ากันต่อนะคะ เขาใช้ทนายค่ะตำรวจแค่ไปตำรวจที่นี่ไม่ไม่ทำงานหนักเหมือนบ้านเราหรอกค่ะไม่อันตรายด้วย คือตำรวจเราก็ไปแจ้งที่คุณทำหลักฐานไว้หน่อย ตำรวจเขาจะมาดู นะฮะเขาจะมาดู เขาทำหลักฐานบันทึกให้เราเฉยๆพอบันทึกนั้นเราก็เอาเรื่องนั้นส่งทนายค่ะ ตำรวจแค่เป็นสะพาน สะพานที่รับแจ้งเอาไว้ บันทึกเอาไว้ ไม่เหมือนตำรวจบ้านเราทำงานหนักแล้วอันตรายด้วยค่ะนะคะ ที่นี่สบายตำรวจที่นี่สบายกับสถานีหนึ่งมีไม่ถึงห้าคนมั้ง <coughs> ที่เขาผัดเวรกันมาแค่มามารอ รับฟังใครมาแจ้งความอะไรแบบต้องไปดูอะไรที่ไหนหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ นะคะ แล้วก็ มันมาถึงตรงนี้ ทุกวันเลยนะคะ เอส เอ็ม จะมีการวอลลุ่มกันหลายประเทศค่ะ หลายประเทศ บอกแล้วพลังเงียบเรามีเยอะค่ะ ต่างประเทศนะที่เห็นบอกไปอยู่ในองค์กรนั้นประเทศนู้นแจ้งว่า อยู่ในองค์กรเขาถูกต้อง มีกี่คนไปดูได้เลยค่ะมีกี่คน รู้หมด เอส เอ็ม รู้หมด เพราะเรามีอยู่ทุกประเทศค่ะพลังเงียบ คนไทยอย่าเข้าใจผิดว่าคนเมืองนอก ต่อสู้ให้คุณในเมืองไทยเยอะนะคะ คิดได้เลยค่ะทั่วโลกที่มีแดงนี่มีถึงหมื่นคนไหมคะ ไม่ถึงค่ะ ห้าพันถึงหรือเปล่าคะ ไม่ถึง เพราะฉะนั้นน่ะเอาอะไรมาเล่นคะ เราช่วยกันทุกอย่างแล้วนอกประเทศ คนเขาก็วิ่งกันไปเรื่อง ศาลเรื่ององค์กรมนุษยชนเขาทำทุกอย่างที่เขาทำได้แต่ว่า ในต่างประเทศเรามีกฎเกณฑ์ค่ะมีขอบเขตและกฎเกณฑ์ของต่างประเทศที่เขาจะทำอะไรไปได้ในประเทศไทย เขามีกฎเกณฑ์ค่ะ เพราะนั้นก็เห็นวิ่งกันหน้าตั้งเนี่ยก็ทำกันได้เท่านั้นแต่เอามาเรื่องมาเล่นอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องปล้นค่ะ แล้วเราก็รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะ เวลานี้โจมตีกันหนักเลยนะคะใน Facebook กับ ที่มันเอาไปวางกันในไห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 นคะ เพื่อโจมตีคนเรียกว่าฆ่าให้ตายฆ่าได้เลยค่ะ หนักมากค่ะแล้ว เอส เอ็ม กำลังโดนหนักมาก ฝ่ายผู้หญิงเขาให้ผู้หญิงมาเล่น เอส เอ็ม ค่ะฝ่ายผู้ชายก็ให้ผู้ตอนนี้เรารู้กันหมดแล้วล่ะเพราะอย่าลืมนะคะ ตอนนี้เป็นแดงฆ่าแดงค่ะแดงชี้เป้าให้แดงกันเอง นะคะแล้วก็แดงสร้างความแตกแยกกันเอง ในที่เรามีกันน้อยๆในประเทศเขาขยับกันไม่ได้ นะคะมันน่าเสียใจไหมล่ะ มันน่าเสียใจไหมถึงเราจะมีอยู่นอกประเทศแค่นี้แต่ถ้าเราเหนียวแน่นแล้วมี power เรายังมีความหวังค่ะ แต่ต่อไปจะเป็นแดงที่สู้กันเองและฆ่ากันเองค่ะ คำพูดได้เซมันหลุดไปหลายวันแล้วนะคะ ว่าจะมีแดงฆ่าแดงกันเองแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆมาแล้วมาให้เห็นแล้วค่ะ มาให้เห็นแล้วค่ะและจะหนักขึ้นนะคะ พวกคุณเคยไปสู้ ไปทำอะไรกันเอาไว้ แล้วจะมาแฉกันเองเนี่ยคุณจะเท่ากับคุณเอามีดวิ่งไล่เสียบกันเองนะเพราะสิ่งที่คุณทำนั่นน่ะ แล้วคุณมาแฉกันนะทหารเขามองคุณอยู่ค่ะ คุณเท่ากับมาเผยแผลตัวเองแล้วแผลนั้นเป็นแผล ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะเช่นอาวุธ ขายอาวุธ ให้อาวุธกันอะไรเงี้ยดีเหรอคะดีเหรอ ถ้าเล่นกันถึงขนาดนั้นเรียกฆ่ากันแล้วนะคะ แล้ว เอส เอ็ม ไม่ไม่เอาเลย เอส เอ็ม สื่ออยู่ต่างประเทศค่ะแต่พอจะรู้แหละใครเป็นใครใครทำอะไรฟังได้ แต่ ไม่เอาอะเรื่องพวกนี้ไม่เอาแล้วว่ารู้ฟังได้รับฟังอย่างเดียวค่ะเพราะได้ไม่ได้เป็นร่วมอะไรกับเขาด้วยรับฟัง รับฟัง เยอะ เอส เอ็ม รู้เยอะค่ะรู้เยอะแต่คิดว่าพวกคุณทำอะไรมันเรื่องของผู้ชายกัน คุณเล่นกันขนาดพวกนี้เรื่องของคุณเถอะนะวัดกันไปเองนะครับแต่เวลานี้มาแฉกันเนี่ยเท่ากับฆ่ากันนะคะ แล้วก็จะไม่ยอมกันด้วยค่ะ เผลอๆองค์กรองค์กรจะพังกันไปแถบนึงเลยค่ะ ดีที่ไหนล่ะคะ ดีไหม เอส เอ็ม บอกว่า ทำกันมากเกินไปค่ะ ทำกันมากเกินไปทำอย่างนี้ทำกันมากเกินไปค่ะ แล้วจะหนักขึ้นนะคะเพราะไอ้ไอ้โมเดิร์นอะไรโมเดิร์นของขอนแก่นนั่นนะมันมีที่มาเรื่องจริงมันมีที่มาค่ะ เวลานี้ไปโยนให้สุวิทย์หมดเลยค่ะ แถมพูดว่า จะยิง ขบวนสะดวงเสด็จโอ้ยเอ่านแล้วโอ้โหตกใจเลยโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เล่นกันขนาดนี้เหรอพวกคุณเคยไปทำอะไรร่วมร่วมกันมาน่ะ ที่คุณเล่นกันอยู่นี่คุณไปทำอะไรร่วมร่วมกันมา แล้วคนที่เสนอหน้าออกมาเอสเอ็มไม่เอ่ยชื่อนะคะเสนอหายไปนานแล้วค่ะ เคยไปทำกิจกรรมอะไรกับคุณแป๊ะบางสนานตอนนั้นคุณแป๊ะบางสนานจัดรายการประจำห้อง เอส เอ็ม ค่ะ กับมีทีม เอส เอ็ม มีทีมงานที่เป็นคนดูแลเอ่อ Facebook ให้บก.รายจุด กับคุณอนุดิต นะคะแล้วก็คุณแปะบางสนาน เป็นทีมงานในห้อง เอส เอ็ม จัดรายการกับกับเป็นดีเจ ก็บอกพี่ เอส เอ็ม มันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นแล้วว่ะมันเสียงแปะนั่นเนี่ย เอาเอาคุณแปะมามามาแถลงการดูซิเกิดอะไรขึ้น อ่าก็รู้ยังมีอยู่ในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนนี้เพิ่งเสนอหน้าออกมาค่ะ มาใส่เต็มที่เลยค่ะใส่แบบโอ้โหเหลือเชื่อเลยค่ะ เอสเอ็มไม่ได้เข้าข้างคุณสุรวิทย์นะคะเปล่าเลย ไม่ได้เข้าข้างคุณสุรวิทย์เลยค่ะแต่ทำไมมาเล่นกันแบบนี้คะ ขอร้องเอสเอ็มบอกพี่กราบตีนก็ก็ยอม พี่เอากลุ่มสุรวิทย์ออกไป เอสเอ็มงดรายการเขากระทันหันเลยวันเดียวกันน่ะ งดเขากระทันหันเลยค่ะ เพราะขอร้องเอสเอ็มมาสี่วันแล้วก็วันละสามสี่ชั่วโมงค่ะจนเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าอ่ะ แล้วปิดไกด์หายไปเลยค่ะ ยังจะโทรด่าอยู่เลยค่ะปิดไกด์หายไปแล้ว อ๋อ ครึ่งวันต่อมาเขาส่งมาให้เอสเอ็มดูลิงก์ โจมตี กันขนาดนี้เหรอ เอส เอ็ม ก็โดนพร้อมๆกัน แล้วรู้ด้วยค่ะสาวกของใครมันอยู่ในพวกองค์กรเขานั่นแหละค่ะ รู้หมดแล้วนะคะ ทุกองค์กรนะคะแม้แต่เรื่องการก่อต่อสู้ของเราในประเทศไทย ฝ่ายตรงข้ามก็มีฝ่ายของเราไปอยู่กับเขา ฝ่ายของเขาก็มีของเขามาอยู่กับเรา อันนี้มันเป็นเรื่อง เงินที่จ่ายให้เขากันนะ เขาเรียกว่า ไอ้หนอนบ่อนไส้อะแต่มันมีมันได้เงินกันนะฮะ มี ทุกวันนี้ก็มีค่ะในองค์กรองค์กรในไลน์เลยอะไรนั่นแหละที่ไปสุมหัวกันว่าจะไปทำอะไรอะไรกันน่ะ ก็มี คิดกันแค่นี้ค่ะ แล้วเรื่องไอ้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 ขอนแก่นโมเดิร์นนะ คนที่หนีออกมาจากกลุ่มนั้นนะคะ คนที่หนีออกมาจากกลุ่มนั้นน่ะ เขาว่าเคลื่อนรถกันไปแล้วจะไปทำการกันนะฮะ แต่รู้สึกว่าเอะใจมันผิดสังเกต หวนรถขับกลับเลยค่ะ ไม่งั้นก็ถูกรวบไปด้วยค่ะคนคนนี้แหละเข้ามาแฉความจริงให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันมันเรื่องจริงทั้งนั้นค่ะที่ออกมาแต่เวลานี้โยนให้สุรวิทย์หมดเลยค่ะ โยนให้สุรวิทย์หมดเลยเดี๋ยวเจอสุรวิทย์เขาแฉนะคะ เดี๋ยวเจอสุรวิทย์เขาแฉนะบอกว่าแล้วตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่กับ เอส เอ็ม แล้วสุรวิทย์แต่สักวันหนึ่งอาจจะกลับมาก็ได้เพราะ เอส เอ็ม กำลังตามหาความจริงอยู่ เขาไม่ได้โกรธ เอส เอ็ม เลยนะคะ แล้วหลายประเทศตอนนี้เราจะ รวมกันค่ะ เราจะรวมกันทำกับเรากันขนาดนี้เรามีแนวร่วมที่ร่วมกัน คุยกันแทบทุกวันค่ะ หลายหลายประเทศด้วย ที่เคยสู้มาเป็นคนรักทักษิณ ทำเพื่อเพื่อไทยนะฮะ คนของนปช เดี๋ยวนี้เขาเกลียดพวกนี้หมดเลยค่ะ เขาเกลียดหมดเลยค่ะ สู้ไม่จริง สู้ขยักขย่อน นะคนที่เสียเปรียบคือมวลชนค่ะ คือมวลชน นะคะ เอส เอ็ม ห้อง เอส เอ็ม แต่ก่อนเนี่ยห้ามเลย ห้ามวิจารณ์กันเองห้ามวิจารณ์กันมันห้ามวิจารณ์ผู้นำของเรา แต่ตั้งแต่อักษะมา เอส เอ็ม อนุญาตเลยค่ะ บอกแต่ต้องเป็นเรื่องจริงนะ อย่าอย่ามาวิจารณ์ใครโดยเอาเรื่องมาใส่สีที่ไข่ไม่เอานะ ไม่เอามันจะทะเลาะไม่จบสิ้นค่ะ มันจะเป็นการทะเลาะกันไม่จบสิ้นต้องเอาความจริงมาพูด แล้ว เอส เอ็ม ไม่กล้าพูดเรื่องโกหกด้วยนะคะ เพราะ เอส เอ็ม พร้อมเสมอเลยค่ะที่จะยืนยันพร้อมเสมอเดี๋ยวเรื่องของ เอส เอ็ม กำลังสะสมไอ้นั่นอยู่ค่ะข้อมูล เพราะว่า เอส เอ็ม พูดกับสามีมาสองครั้งแล้ว สะสมข้อมูลแล้วก็ถึงทนายแต่เพื่อนทางประเทศอื่น เขาไปที่องค์กร มนุษยชนค่ะ ที่เอาเข้าไปใน ไอ เอฟ ทำขนาดนั้นโอ้โห ขนาดองค์กรมนุษยชนเห็นตกใจบอกโอ้ทำไมทำกันอย่างนี้บ้านเธอ ผิดกฎหมายร้ายแรงเลยค่ะ ร้ายแรงเลยแหละ ของ เอส เอ็ม เมื่อวานนี้ไปห้องรักแดงค่ะ ที่สมาชิกเอามาบอก เอส เอ็ม มาบอกดูสิดูมันเขียนให้พี่ เอส เอ็ม เจบอกห้องไหน เอส เอ็ม ตามไปดูเลยค่ะอ๋อไอห้องนี้เลยไอห้องไอหมูเนี่ยแหละ มันใช้ชื่อหมูหมูน้อยอยู่ในนั้นแต่คุมซ่องอยู่ที่นั่นนะ เอส เอ็ม เรียกซ่องค่ะ นะคะ แล้วก็คุมอยู่ที่เว็บสวีเดนด้วยแล้วอีกหลายที่เลยแล้วก็เว็บอะไรอะไรรับรวมหมดเดี๋ยวถ้าเล่นแล้วเล่นตลบหลังแบบเอามันไม่รู้ตัวเลยค่ะทำกับ เอส เอ็ม มานานแล้วมากทีเดียว เอส เอ็ม เป็นคนไม่แก้แค้นคนนะ ประเทศไทยที่มาทะเลาะกัน เอส เอ็ม ขออย่างเดียว เอส เอ็ม พูดเสมอเลย เอส เอ็ม ไม่เคยคิดคนในชาติคือศัตรูเรานะคะ ถึงเราจะมีสีแดงสีเหลืองเนี่ย เราอยู่ต่างประเทศเราเสียใจพออยู่แล้วที่ประเทศชาติเราคนแตกแยกขนาดเนี้ย ทำยังไงถึงประชาชนจะมายืนในจุดเดียวกันโดยไม่มีสีสู้กับรัฐเงี้ยค่ะ สู้กับหลวง เอาหลวงเขาก็มีคนของเขา สีของเขา เอาแดงก็ หลวงของเราก็มีแดงของเรา นี่คือความแตกแยกอย่างมากๆในประเทศไทยเราเลยค่ะ และตอนนี้มีคนต่างชาติเข้ามาอีก ไปกันใหญ่ข้างหนึ่งเอาจีนข้างหนึ่งเอาอเมริกา มิน่าวันนี้ไปเปิด ไปเปิดไอ้องค์กรที่อเมริกามาให้ เอส เอ็ม หยุดยั้งเพราะกำลังจะจุดติดเรื่องน้ำพลังค่ะ เพราะตั้งแต่กลุ่มสรวิทย์มาออกที่เนี่ย รู้สึกหลายที่มีการพูดถึงเรื่องพลังงานทั้งที่หยุดไปนานและไม่เคยพูดกันเลยค่ะ มีการฟื้นฝอยกระตะเข็บกันมาเรื่องพลังงาน เอส เอ็ม ว่าเออจิตจุดติดแล้วประชาชนเริ่มสนใจว่า สิ่งนี้ฉันมองข้ามไปสมบัติในชาติเนี่ย แล้วฉันมาถูกขูดรีดอีกเริ่มมา เริ่มมาหาความรู้ใส่ตัวที่มาที่ไป เอส เอ็ม ก็ฟังเขาเพราะ เอส เอ็ม รู้ว่ามีอะไรแต่ไม่รู้ลึกอย่างเขาค่ะ อะไรที่ไม่รู้ลึก เอส เอ็ม ไม่กล้าพูดค่ะ ก็นั่งอ่านให้เขาก็ฟังเขาตามเขาไปหมดน่ะเพราะเราไม่รู้ แต่เขาเอาข้อมูลมาให้ เอส เอ็ม ดูแล้วที่เมืองไทยอ่ะข้อมูลเขา ไม่ใช่ข้อมูลเขียนนะไปดูได้ในไอ้พิกลิงกับ Google ค่ะ เขามีเยอะเป็นกระตักเลยแต่ เอส เอ็ม บอกไม่เอาเอาหัวปวดหัวพี่ว่ะ ถ้าคุณจะจะมาออกรายการโอเคแต่อย่าโจมตีนะอย่าพูดถึงชื่อคนอื่นเขา คุณให้วิชาการใครเขารับฟังเขาโตๆกันแล้วห้อง เอส เอ็ม อ่ะผู้ใหญ่ทั้งนั้น เออให้เขาตามเรื่องหรือเขาสนใจหรือไม่สนใจก็ต้องรู้ว่านี่คือสมบัติที่เรามองข้ามไปค่ะแล้วเรากำลังจะโดนกับการขูดรีดอยู่ มากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราไปสู้ว่าติดโอ้ยฉันต้องเอาพรรคฉันคืนมาเป็นพรรคที่ประชาชนเลือกมา อุ้ยทักษิณเขาถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างงู้นอย่างนี้ฉันสงสารเขาแต่ฉันไม่ได้เกลียดทักษิณนะแต่เดี๋ยวนี้วันนี้ฉันพูดกับพี่ดารณีเลยค่ะ พี่ดารณีจะว่าไงก็แล้วแต่ เอส เอ็ม เวลานี้เกลียดทักษิณอย่างสุดๆเลย เกลียดอย่างสุดๆเลย คุมขบวนไม่ได้หลายอย่างที่พูดกับพี่ดารณีเมื่อวานนี้ค่ะ นะ คือ เอส เอ็ม เป็นตัวของตัวเองค่ะ สิ่งที่ เอส เอ็ม พูดไปถ้ากระทบเตือนใครมาพูดกันต่อหน้าค่ะถ้าอธิบายออกมาให้ เอส เอ็ม เข้าใจแล้ว เอส เอ็ม เห็นว่าผิดขอโทษได้ค่ะ สู้มาจนกี่ปีแล้วแปดเก้าปีเนี่ย หลายอย่างเห็นมากค่ะอุตส่าห์ไม่พูดนะ ยังไงก็ฝ่ายเราเฮ้ยไม่พูดว่ะ ไม่พูดเยอะแยะสิ่งที่อยู่ดูเยอะแยะค่ะ เยอะแยะ ไม่พูดแต่พูดกันกันวงไรกันเองค่ะ พูดวงการเอามาออกอากาศพูดมันดีที่ไหนคะประจานกันเองดีที่ไหนล่ะ มันไม่ดีแต่เวลานี้นะคะบอกตรงๆ วันที่สิบนี้ เอส เอ็ม หมด contact เว็บ เอส เอ็ม วันนี้จะขอประชุมเพื่อนหลายหลายประเทศค่ะ ว่าเราจะต้องมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วไม่ได้แล้วทำกันแบบนี้ เขาเล่นกันเรียกว่า ตอนที่เขาเริ่มเล่น เอส เอ็ม อ่ะมีเพื่อนบอกมาแล้วแล้วเพื่อนคนนี้อยู่ในวงกว้างเดี๋ยวบอกพี่ เอส เอ็ม กำลังโดนหนักนะเขาจะล้มพี่กันนะบอกพี่รู้ บอกเขาจะล้มพี่กันนะ บอกพี่รู้เดี๋ยวขอดูต่อไปก่อน ดูมาทุกวันวันนี้บอกใช่ แต่ถ้า เอส เอ็ม ปลีกตัวออกไปเท่ากับยอมแพ้เขา ทั้งที่ เอส เอ็ม ไม่ได้ทำอะไรผิดน่ะ เพียงแต่ เอส เอ็ม ไม่ไปเข้าด้วยเท่านั้นเอง เพราะเห็นว่ามันไม่ใช่ การต่อสู้ต้องมีจิตวิญญาณค่ะ ต้องมีจิตวิญญาณแต่ไม่ใช่เอาเงินไปโปรยโปะหัวกันค่ะ จิตวิญญาณหายหมดเลยเดินเป๋กันหมดเลยค่ะเดินตามตูดเขาเหยงๆเลยค่ะไม่เอาค่ะ เราจะตั้งกลุ่มตั้งก้อนขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อนักการเมือง คุณไม่ต้องเอาตังค์มาให้ฉันหรอก ถ้าฉันมีกลุ่มก้อนเอ้ยมันเราจะทำให้นู่นกันเอ้ยลงขันกันใครมีมากเท่าไหร่ลงไปใครมีน้อยเท่าไหร่ลงไปเราไม่ว่ากันค่ะ นั่นคือเรี่ยวแรงของเราหยาดเหงื่อของเราค่ะ แต่ไม่ใช่จากนักการเมือง ถ้าให้ไปแล้วฉันคือริ้วล้อของคุณเอสไม่ทำเด็ดขาดเลยค่ะ ไม่เอาค่ะ เคยมีคนมาเสนอให้ยังไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอา ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองละ ถ้าชนะของคุณฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง